สวัสดีจ้าพบกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวในประเทศสิงคโปร์พี่น้องมือนี้มากกดมากมากินก๋วยเตี๋ยวจ้าชั้นสอง ชั้นสองร้านพึ่งตำแหลกแดกได้ทุกอย่างพี่น้องมาเด้อจ้า มีผักกระมังหนึ่ง กะปิพร้อม มาหอดพี่น้องหิวข้าวแห้ง ชั้นสองเลยพี่น้องมากินน้ำกันได้จ้าแซ่บๆน้ำกันเป็นร้านประจำที่เบนอุดรมากินประจำพี่น้องกินตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ดช่อง YouTube แล้ว แม่นอยู่นี่มันแบบ มีผักพร้อมเหมือนพี่น้อง ผักกะปิกะปินี่หาเองนะพี่น้องเพราะเป็นเจ้าของร้านหาให้อันนี้หาเองแต่ผักนี่เอาอยู่ร้านจ้ะ อยู่ร้านมีผักพร้อม คันผู้ใดอยากได้ผักต้องขอเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้เอาตั้งนะพี่น้องเพราะว่าโควิดนะ คันเขาอยากได้ผักเขาต้องขอกับเจ้าของร้านเพิ่นเอาตั้งบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องโควิด โควิดทำให้ชีวิตเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้องแต่ว่าน้ำ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมันนัวอยู่แล้วนะบ่ต้องปรุงหยังหลายก็ได้เพราะว่ามันนัวอยู่แล้วพี่น้อง ตั้งไว้ก่อน ถึงอุดรแล้วอันต้มน่องงัวให้สู้กินอยู่นี่พี่น้องมันฮ้อนอยู่ยังบ่ทันแล้วอยู่นี่เป็นหิวข้าวแห้งไปเลยกินก๋วยเตี๋ยวก่อน บ่แห้งจังหน่อยเลยพี่น้องอันเพราะว่าไม้มื้อนั้นมาพากัน เฮ็ดไม้เหียลงข้างล่าง พังซ้ำเดี๋ยวไปซ่อมไม้เด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยถ้ากันถ้าเสียงบ่ชัดเนาะ เพิ่นว่ารออีกสองอาทิตย์เบิ่งคันบ่ซั่นก็ต้องซื้อใหม่ แซ่บพี่น้องบ่ต้องปรุงหลายดอกว่าของเขาเจ้าแซ่บอยู่แล้ว ผักส่วนเดียว ให้อุดรกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้กะปิแล้วพี่น้อง ขาดบักพริกบักพริกอันนั้นเผาพริกย่างนะพี่น้อง เดี๋ยวดูพี่น้องนะ แม่กินก๋วยเตี๋ยวจ้า ลูกอยากกินก๋วยเตี๋ยว เค เอฟ ซี กินบ่อยแล้ว
แม่หากินยาก มีคนสมนาคุณมาให้กิน ออเดอร์มาให้กิน
ได้กินบ่อยมากเลย
แต่ในโกลเด้นไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่ได้ดูโลก
โลกภายนอกเลย
ไม่ดูโลกภายนอกเลยเนาะ
ใช่ อยู่แต่ในโกลเด้น สายตาก็ตาอยู่ในโกลเด้นเลยนอนอยู่ตา
แม่นับนับเงินอยู่โกลเด้นไม้นั่นแหละดีแล้ว
มีแต่สแกนอินไม่เคยสแกนเอา
อืม
เบน
หืม
มีแต่สแกนอินไม่เคยสแกนเอา
เออดีอะแม่
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
กูจะง่ายสั้นสองแล้วพี่น้อง แซ่บแห้งก๋วยเตี๋ยวคนแซ่บมีส้มตำมีอย่างพร้อมด้วยพี่น้องได้ตัวเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งพี่น้อง
อาหารไทยเลย
หืม
อาหารไทยเลย
ร้านไอ้เพิ่ง
นี่อาหารไทยอาหารลาวอยู่ไหน
ระวังโดนกล้องเด้อ ฉันอัดคลิปอยู่
โอ้ย ลำลำลำพังกันค่ะ ว่าท่านจะมีเงินซื้อหรอกหญิงฉันก็สามารถพังของเธอได้หรอ
หาให้อยู่ร้านไอ้เพิ่ง ไอ้สิพัดให้อันฟ้าควันไปอยู่
ต้องมีแอลเนี่ย แล้วอันตัวนี้ก็ออกกำลังกายกันได้อยู่นะก็ได้กิน ออกกันได้เอาเลยนะ เอาที่เอาเอาไป ทำไมรถเยอะเหรอ
ไปลงทางบ้านไปตั้งสามเทียกับรถล่ะ
เบียร์เบียร์ได้ยิง ได้ปะ เพราะฉันเนี่ยแต่งหนาอยู่คน
น้ำอะไร
แต่ละแก้วกูมัน
เห็นบ่นี่มากจืดๆเห็นบ่เนี่ยอัดที่มันจืดๆอยู่เนี่ย
อันนี้ค่ะไม่ได้ ทำไมรถเยอะเหมือนยาเลยแค่
ผักกรอบแห้งพี่น้อง
เออ เมื่ออาหารไทยเลยกินกินแกงเขาไม่เนี่ยแกมันมีอย่างไทยไหม
โอ้ยมึงเจ้ามึงนี่พอเยพ่อนมาอยู่ว่าผู้ใดพาแต่เสื้ออยู่หรอก กินนังของตำแรกเนี่ย
ก็นั่นเดี๋ยว
อืม ก็ย่อมาคุณเขากล้องเขาได้ของไทยอันที่ดูอยู่ อันนี้อยู่
คุณเราเจ๊อย่างมาเดี๋ยวผมไปเบิ่งหมูกินค่ะ
มึงไปเบิ่งน้องงัวเด้อน้องงัวสิไหม
เกิน เอาแกงเนี่ยจะแกงยิงเพิ่งเห็นตรงเนี่ย
ตำมาห่วงเนี่ยทำแบบเพราะมันมีหม่ำอยู่
ตำตำมะม่วง
อืม หม่ำมาย่าง มันพอกับมีแต่เมนูกินพี่น้องเลย ไปกินก๋วยเตี๋ยวเราไปไปย่างออกกำลังกายยักสองรอบกลับมากินไหม
เมื่อนั้นอัน ไปหากันสามรอบลงมาสามรอบเอง รวมยิงเป็นลงน้ำกันสี่รอบห้าขวบเท่าไหร่กัน โมเมนมันก็ให้เลขที่บ้านฉัน
ใจเอาอะไรที่อยู่บ้านเนี่ยก็บ่มีกับไป
เพิ่นเนี่ยคิดว่าเพิ่นให้
มูพี่น้องอย่าไปกินส้มตำก็เป็นอุดรได้ไปลงทาง
ฉันกับอันคิดว่าเออเดี๋ยวไปเพิ่นใส่เป็นเดี๋ยวมันกัดมาหับบุญมาให้สินะ ที่ไหนได้ ตั้งตั้งกันรุ่นนี้มาอีกว่าเจ้าของเงินตัวน้อยแล้วใส่ ใส่ตัวเข็มได้ว่าสั่นเข็มโอเอสได้ว่าสั่น เป็นนมกูใส่ไปซ้ำ ตั้งสุดนี้มาว่าเจ้าของจอยแล้วใส่เองก็ได้ดอกไฟเอสแล้วนะ ยังละบัดเฮีย
แม่นยังอะไรบัดนี้เพิ่ง
น้ำปลาร้าเฮียเลยมั้ย
จื้อบ่บัดเสียเม่นบัดเนี่ย
นี่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว ยิงอัน บัดนี้อัน ซื้อมาแล้วว่าสั่นลองใส่ดินมไปหามึง อันอันอื่นได้แต่ว่าอันตรงนมพูดไม่ได้ไหม แต่ว่าก็ไม่ใหญ่ไปไหนเลย กูกูด่ากูด่านางงามอัดคลิปไปเสร็จอยู่กูก็อยากนั่งกินอยู่ด้วย
อืมหมูมาถ่ายยังกินน้ำมันจะเอาเบียร์มาจมนะพี่น้อง
เอาก็ไม่ได้บอก สิกิน
อืม
นั่งกินเยอะเจ้าจะว่าเขากล้องจะเด้อเดี๋ยวฉันอัดคลิปอยู่เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บไหม โอ้หมูถึงมานั่งกินน้ำกันนะพี่น้อง
กินเบียร์ได้
โอ้สันๆให้เพิ่นมานั่งน้ำสันๆแม่นก็สิบ่เฮ็ดคลิปยาวดอกก็สิเฮ็ดตามนี่ล่ะติจังซั่นน่ะ สำหรับนี้คลิปนี้ก็ ซ้ำนี่พี่น้อง
เจ้าสมองแล้ว
เออฝากไว้ด้วยนะจ้าอันก๋วยเตี๋ยวชั้นสองเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่งขอนแก่นพี่น้องเอ้ยปลาแดกเฮียจะเสียพักบ่ซื้อบ่
เสื้อสัน
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องหมู่เพิ่นสิมาขอนางน้ำจังได๋ก็ฝากชั้นสองก๋วยเตี๋ยวด้วยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ตำแหลกว่า
เร็วๆกูหิว
ไปแล้วจ้า
เขาก็มีผู้ใดก็สิยาวกว่านี้อยู่ประเด็นนี้
โอเคไปแล้วจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยอมสิมีคลิปน้องงัวต่อ
ปิดกล่องแล้วเนี่ยเถอะ
นี่บอก
นั่นละ
มันบอกนี่บอกอันนี้อันนี้อันนี้นี่
จ้า โอ้ยปิดแม่แม่